เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม NEGIKILEN ครับผมวันนี้ครับ ผมมีเกมที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ กับช่วงใหม่ที่มีชื่อว่าเล่นตอนขี้นั่นเองครับผมขี้จริงนะทุกคน เพราะว่าเวลาเราขี้ใช่ไหมเราจะไม่มีอะไรทำครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับการเล่นเกมก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตการขี้นะครับ การขี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาเป็น moment ที่ทำให้เราเนี่ยมีเวลาเล่นเกมนะครับ แล้วบางคนเนี่ยก็เล่นเกมบางทีขี้เป็นชั่วโมงนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับเป็นเกมที่ผมจะแนะนำสำหรับตอนขี้ เพราะว่าเผื่อบางคนขี้ไวนะครับ เกมนี้มันก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Tiny Island Survival ครับเกมนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเกม 8 บิตนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบเกม 8 บิต แล้วก็เกมที่ไม่เสียเวลานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เสียเวลา <laughs> โอ้แม่งพาติดจริงนะทุกคนเกมดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นเกาะ1เกาะนะแล้วก็จะมีลูฟี่1ตัวนะครับไม่ใช่ครับเป็นตัวละครของเรานั่นแหละเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดนะครับบนเกาะเกาะนี้นะฮะ สิ่งที่ต้องทำก็คือการตัดไม้ครับทุกคนนี่นะเมื่อตอนเราก็จะมีหัวใจใช่ไหมหัวใจตอน1อันเนี่ยก็จะตัดไม้ได้1ต้นนะครับผมแล้วก็เมื่อเราตัดเปิดทางไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเจอตัวละครที่เป็นคนป่า2คนนี้นะฮะ2คนนี้ทำอะไรนะครับ2คนนี้ตัวแรกก็จะเป็นตัวที่ เราจะเอาวัตถุดิบมาขายให้เป็นเงินได้นะครับซึ่งไม่จำเป็นเลยนะครับอีกตัวละครหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัวละครที่จะสร้าง ขวานให้เรานะครับเราก็จะต้องเก็บของเก็บวัตถุดิบมาให้ได้ตามที่กำหนดแล้วก็สร้างขวานนะครับเมื่อสร้างขวานเราก็จะฟันต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับแล้วเราก็จะเจอตัวตุ่น3ตัวอยู่ตรงนี้ครับตัวตุ่น3ตัวตรงนี้นะฮะก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเพิ่มหัวใจในการทำงานได้ครับผมนี่นะฮะก็ต้องใช้เงินแลกนั่นแหละนะครับแต่เกมนี้มันก็จะมีโฆษณาเหมือนกันนะครับมันก็จะมีเงินเอามาล่อนั่นแหละว่าถ้าเราดูโฆษณาเราก็จะได้เงินนะครับได้วัตถุดิบเนี่ยนานๆทีจะขึ้นนะครับ เราก็ทำการขุดไปเรื่อยๆครับหรือตัดไม้ไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะมีหินให้เก็บอยู่2ที่นะฮะพอเราตัดไม้ไปเรื่อยๆครับทุกคนเราก็จะเจอลุงหัวล้านอยู่ตรงนี้ครับซึ่งลุงหัวล้านแม่ง อยู่ดีๆก็มีหัวกะโหลกงอกมาจากหัวลุงนะครับเป็นความคิดความชั่วของคุณลุงนะครับก็จะมี skeleton นะฮะหรือโครงกระดูกนะครับเดินมาจากบริเวณด้านบนของเกาะครับมันจะมาแย่งวัตถุดิบของเราครับทุกคนวิธีการที่เราจะกำจัดนะครับก็คือเราต้องไปสร้างดาบกับคุณลุงนั่นเองนะครับคุณลุงน่าจะเป็นผู้กล้าเก่านะครับ เมื่อเราสร้างดาบแล้วครับเราก็จะทำการต่อสู้กับ โครงกระดูกได้นะครับโครงกระดูกเนี้ยมันจะมาขโมยวัตถุดิบเราเรื่อยๆนะทุกคนสิ่งที่จะทำได้ก็คือเราต้องสร้างรั้วป้องกันครับแรกๆมันก็จะเป็นรั้วไม้เนี่ยฮะแล้วเมื่อเราตัดมาบริเวณมุมขวาบนของเกาะนะครับเราก็จะเจอเหมืองครับทุกคน เป็นเหมืองที่จะทำให้เราสามารถเก็บเหล็กได้ทุกคนนี่นะครับเหล็กก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญนะครับในการเล่นนะฮะ เมื่อเรา ได้เหมืองแล้วนะครับบริเวณตรงด้านบนของเหมืองเนี่ยมันก็จะทำให้ skeleton เนี่ยเดินลงมาที่เหมืองมาขโมยของเราได้เหมือนกันนี่ทุกคนเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างกำแพงไม้นะครับเพื่อกั้นไม่ให้ skeleton เนี่ยมาขโมยของของเราเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราสร้างเรียบร้อยนะครับเราก็ขุดฟาร์มไปเรื่อยๆครับทุกคนแล้วเราก็อัปเกรดขวานเพิ่มเลเวลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อขุดแล้วก็อัปเกรด pickaxe ต่างๆนะครับเพื่อขุดของออกมาให้ได้เยอะมากขึ้นนะครับสำหรับของที่บางทีมันจะบอกนะครับว่ามันจะต้องการเลเวลเท่าไหร่นะครับ ปัญหาที่เราจะเจอต่อมาครับเมื่อเราตัดขึ้นไปบนเราจะเจอทางใหม่ใช่ไหมด้านบนนะครับ มันจะมี skeleton ตัวใหม่ครับทุกคนเป็นสีเทาครับซึ่งมันจะสามารถทำลายกำแพงไม้ของเราได้ครับทุกคนเราก็จะต้องอัปเกรดนะครับให้เป็นกำแพงที่เป็นหินนะครับทุกคนเพราะว่า มันจะแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องได้นะครับไอตัวนี้นะครับ skeleton สีเทาตัวนี้เราก็จะไม่สามารถใช้ดาบเลเวลแรกได้นะครับเราก็ต้องไปอัพเลเวลดาบไปเลเวล2ถึงจะต่อสู้ได้ก่อนแต่ช่างมันครับไม่ต้องอัพครับเราขุดมาบริเวณด้านซ้ายครับเราจะเจอเหมืองใหม่ครับทุกคนเหมืองนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบอีกอันหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเหมืองเนี้ย เราต้องจับเวลาดีๆนะทุกคนในการที่ของมันเกิดออกมานะครับเพราะว่ามันใกล้กว่านะครับในการที่ skeleton จะมาขโมยของนะครับเมื่อเราเปิดต้นไม้นะครับขึ้นไปถึงด้านบนสุดนะครับทุกคนด้านบนสุดคราวนี้เราก็จะเป็นกอบบินออกมาแล้วนะครับเราก็ต้องใช้ดาบเลเวล3ในการต่อสู้นะครับแล้วซึ่งบ้านไม้ด้านบนมี dungeon ครับทุกคนนี่นะครับพอมี dungeon ปุ๊บเราก็ต้องอัพดาบให้ถึงเลเวล4นะฮะเพื่อที่จะมาต่อสู้กับ slime ครับทุกคน มันก็จะเป็นชั้น dungeon ลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะให้เราต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยโหทุกคนดูมี slime โจมตีแรงนะทุกคนแล้วมันแบบเราก็ต้อง จุกนิดนึงนะเวลาจะต่อสู้กับ slime หรือต่อสู้กับตัวอะไรก็ตามนะครับ และเมื่อเราลงไปอีกนะฮะทุกคน มันก็จะเป็นตัว monster อื่นๆนะครับทุกคนที่ไม่ใช่ slime และจะกลายเป็นกอบบินนะครับกอบบินสีม่วงครับทุกคน มันก็จะโหดมากขึ้นนะฮะเราก็จะต้องอัพดาบอีกครับทุกคน นะครับพวก slime พวก monster อย่างนี้นะครับมันก็จะ drop ของเหมือนกันนะครับที่จะใช้ในการอัปเกรดต่อไปนั่นเองนี่จะ drop เป็น กระดูกนะครับนี่ครับกอบบินนะฮะเราจะใช้ดาบเลเวล4ฟันไม่ได้แล้วนะครับต้องอัพนะครับแต่ว่าผมลองวิ่งลงไปด้านล่างดูนะครับว่ามันจะมีอะไร เมื่อวิ่งลงมานะครับหลังจากเปลี่ยนจากกอบบินสีม่วงนะครับก็จะกลายเป็น slime สีเหลืองครับทุกคน โอ้โห slime สีเหลืองนี่โหดมากนะครับแล้วก็ผมได้ลงมาถึงชั้นล่างสุดนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีทางไปต่อแล้วนะทุกคนก็เท่ากับว่า เกมน่าจะสุดอยู่ประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมยังเล่นแบบไม่ได้อัพสุดนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าโหมันเป็นเกมที่กินเวลาเยอะมากนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากหาเกมยาวๆไว้เล่นตอนขี้เพลินๆนะครับ ก็อยากแนะนำเกมนี้เลยครับ Tiny Island Survival นะครับ เป็นเกมที่มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ อันนี้ผมเล่นบน iPad นะทุกคน ก็ไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผม โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเพลินมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นเนี่ยติดมือมากๆนะครับก็เป็นว่าถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN นะครับ มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผม ถ้ามีเกมมือถือใหม่ๆ หรือเกมอะไรที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกับรายการเล่นตอนขี้นะครับ ก็ฝากติดตามรายการนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ